ปัจจุบันชุมชนบ้านยางคำ ตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ก็สร้างกระติบไทยไปไกลทั่วโลก แม้ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่หลังว่างจากงานในไร่นาก็มารวมกันผลิตหัตถกรรมจักสาน ชื่อกระติบข้าวไผ่ตะวัน กองมี หมื่นแก้ว ประธานกลุ่มเป็นคนในชุมชน
กระติบข้าวธรรมดาอยู่ไสก็มีหมด สีขาวเนี่ย ไปเบิ่งไสก็ได้แม่นบ่ครับ เราไปเบิ่งไสก็ได้อยู่ไสก็มี ด้วยอยากสวยอยากงาม เราก็จั่งมาคิดค้นว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิย้อมตอกได้ ถ้าย้อมตอกได้จั่งสามารถที่เฮ็ดลายจั่งค่อยสิเห็นลายได้ เป็นแรงบันดาลใจอยู่จุดหนึ่งคือกันว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิเฮ็ดให้สินค้าเราโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของให้ได้
กระติบข้าวไผ่ตะวันใช้ไม้ไผ่สีสุกหรือไผ่สีทอง ขัดสานซ้อนกันแน่น ลวดลายละเอียด จึงทนนาน เก็บความร้อนได้ดี
ในประเทศไทยคงสิมีของเราหม้องเดียวที่สิเป็นรูปร่างแบบนี้ ถามว่าผู้อื่นเฮ็ดได้บ่ได้คือกัน แต่ว่ารูปร่างบ่คือกัน ถ้าเห็นรูปร่างแบบนี้คงสิมีอยู่หม้องนี้หม้องเดียวครับ กล้าเว้าได้อยู่ครับ ลายนี้คือลายดอกพะยอม คือในชุมชนตำบลยางคำนี่ มันสิมีต้นยางใหญ่กับต้นดอกพะยอมหลายอยู่หน้าฤดูกาลเดือนสามเดือนสี่ดอกพะยอมมันบาน มันก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปเบิดคือกันล่ะ กระติบธรรมดามันก็ราคามันก็ถูก ถ้าขนาดนี้สิร้อยบาท เรามาต่อยอดเปลี่ยนรูปร่างมัน เปลี่ยนโฉมให้มัน จากร้อยหนึ่งกลายเป็นสองร้อย เราก็บ่ได้เฮ็ดแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ส่ำนี้ เราก็มีการถ่ายทอดเข้าไปสู่กับเยาวชน
สมาชิกกลุ่มสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ความรู้เด็กๆในโรงเรียนของชุมชน สานสัมพันธ์ สร้างความมีส่วนร่วม และจิตอาสา
เลยจะมีที่เที่ยวเยอะไม่ว่าจะเป็นภูกระดึงนะครับภูเรือสวนหินผางามนะครับภูปะเปาะ แล้วก็ที่ด่านซ้ายของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของประเพณีผีตาโขนครับ ทั้งคนเลยแล้วคนด่านซ้ายวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานที่จะเล่นผีตาโขนเนี่ยเขาจะเริ่มทำผีตาโขนล่วงหน้าประมาณสักสองเดือนนะครับเพราะผีตาโขนหน้าหนึ่งในการทำผีตาโขนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับผม การทำหน้ากากผีตาโขนนะครับเราก็จะใช้กาบมะพร้าวนะครับเป็นหลักจริงๆมะพร้าวเนี่ยเราจะใช้มะพร้าวประมาณอายุที่ปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีถึงห้าปีนะครับ ถ้ารูปทรงไม่สวยเราก็จะนำไปแช่น้ำไปแช่น้ำในการดัดหน้าให้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้ ยางมัดนะครับแล้วก็ไปตากแดดนะครับ พอตากแดดให้แห้งเสร็จปุ๊บเราก็จะมาตัดแต่ง หลังจากนั้นเราก็จะไปเจาะตาครับ หลังจากเจาะตาเสร็จปุ๊บเราก็จะนำไปใส่หวดครับคือหวดนึ่งข้าวเราจะใช้หวดนึ่งข้าวเย็บติดกับตัวหน้ากากครับโดยใช้เชือกฟางนะครับผมเย็บ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปทำจมูกนะครับจมูกนี่คือเราจะใช้ไม้ง้าว ไม้ง้าวหรือไม้นุ่นนะครับไม้นุ่นเป็นไม้ที่เนื้ออ่อนนะครับเพราะฉะนั้นในการปรับแต่งเนี่ยก็จะง่าย หลังจากนั้นเราก็จะลงลวดลายโดยการทำสีรองพื้น ก็จะใช้สีขาวครับเป็นสีรองพื้น เมื่อลงสีพื้นเสร็จนะครับก็จะลงลวดลายนะครับผมลวดลายเป็นลายล่างไว้ก่อนนะครับว่าเราจะเอาลายไหนพอลงลายล่างเสร็จปุ๊บเราก็จะลงสีตามความต้องการของเราครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะนำผ้ามาติดคอนะครับผมเป็นผ้ามาติดคอเย็บติดคอโดยเชือกฟางนะครับ มันเป็นการรักษาวัฒนธรรมที่ปู่ย่าตายายได้ทำมาไว้ให้เราแล้วเราก็ยังสืบสานต่อภูมิใจมากครับภูมิใจว่าเออบ้านเรามีเอกลักษณ์แล้วก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ไม่มีไม่เหมือนใครครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวด้วยครับ